เห็นวันนี้บอกว่ามีงานลดราคา
ของแร
ใช่ อันนี้เอวานเกเลียนออกมาหลายเรื่องมากเลยนะเนี่ยริมูรุก็มีนะ อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้800คุณเจมส์
เฮ้ย
นั่งร้านไหนมาร้านไหน
ไม่ต้องลงลึกหรอก
750 บาท
ต่อให้เขาไม่ยัดใส่มือผมผมก็ไม่รอด สวัสดีครับ พวกเรา Hobby Gang วันนี้เราอยู่กับพี่แบร์ครับ
สวัสดีครับ
พี่แบร์ Hobby Gang
เย
เรียบร้อยครับ สมาชิกใหม่ครับ
้คือตอนนี้นะครับทาง Hobby Gang เปิดรับสมัครสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกบางคนจะออกไปนะฮะผมก็เลยมา
คนไหนครับ อ่ะกู <laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมมาทำธุระแถวนี้น้องๆเขาก็เลยชวนมาเดินเมกาพลาซ่านะครับ
เห็นวันนี้บอกว่ามีงานลดราคา
ชั้นหกชั้นหก
งั้นเดี๋ยว
ไม่เอาสิเดี๋ยวมันก็เสียตังค์อ่ะทำไมแกชวนฉันมางานเสียตังค์
เปิดติดงานเซลล์พี่แบร์ก็ไม่เสียมันจะมีคนเสียคนหนึ่งนะ
ตูนแน่เลย
รอติดตามดูกันนะครับว่าใครใน4คนนี้จะเสียตังค์
ผมคิดว่าพี่เม้งเสียแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเอ้ยอย่าสิ
อ่ะ <laughs>
เราไปดูกันว่าไอ้
กลัวว่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าใครจะแพ้กับคำว่าของลดราคา ไปดูกันเลยครับ
อ่ะไปเราไปเดินดูกันดีกว่าวันนี้
ร้านแรกก่อนเลยคุณเม้งคุณต้องจัดแล้วนะ
อันนี้เหรอครับ
โอ้ผมรีบเก็บตัวผู้หญิงครับ
เออตัวนี้โคตรสวยเลย
อันนี้คืออะไรครับ
มันไม่ได้มาจากเรื่องอะไรมันไม่มีการ์ตูนอ่ะมันมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
มันเป็น original design
ใช่ใช่มาชินไคเซอร์ตัวนี้ของใหม่เลยนะมาลดแบบนี้เลยอ่ะใช่แล้วที่สำคัญบอกเลยว่ามางาน
สวยสวย
Lazada X Mega Clearance Sale นี่คุณสามารถเข้าไปในแอป Lazada เลือกสินค้านะฮะในร้านนะแล้วก็ใช้ส่วนลดได้เลยและมารับของที่งานได้เลยบอกเลยว่าดี ลิโมรุนะฮะเดี๋ยว
เหลือ 4,000
เมื่อวานยังไม่มีอะไรคือบรรดากองทัพกระต่าย
พี่แกจะเอาไปกอดสักตัว
อันนี้มิกุนะฮะ8800
ยืนนานไม่ดีใจสั่น
เนี่ยชุดมันเป็นผ้าหมดเลยนะ เป็นชุดแยกด้วย อันนี้ Figuarts Mini ออกมาหลายเรื่องมากเลยนะเนี่ยริมูรุก็มีนะ
รออาเนียเวอร์ชันเนี้ย
มี
มีแล้วแพนด้าคุง
แล้ว
แม่งเหมือนใครวะนึกไม่ออก
นั่นเหมือนตูน
น่าร
ตรงัไหน
ก สงสาร
สงสารแพนด้า
ใช่
โห
คู่นี้ดีกว่า
คุณเม้ง
ไมตี้กันเนี่ย
นี่ไง
คู
คาเก้
่
น
เนี้ยเป็นล็อตพิเศษจากญี่ปุ่นนะมันไม่เหมือนล็อตไทย
อ๋อ ข้างหลังมี
สกรีน อ่ะเขาเอามาลดด้วยจัดว่าดีนะฮะ
ถ้าซื้อต้องซื้อคู่กันใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเป็นเพื่อนซีกันเขาเป็นซีกัน
เพราะเขาเป็นเพื่อนซีเป็นคู่หูกัน
ร้านแรกก็จะล้มละลายกันแล้วนะฮะนี่ร้านนี้เลย WTS Toy ร้านนิปปอนทอย
บูธนี้ผมเล็งมานานมากเลยฮะเซตนี้เลยชินจังเนี่ย
นี่
เส้นนี้เราเจอทุกคลิปเลย
ชินจังขายยังไงครับพี่
1,455ค่ะสองบล็อก
กล่องละ
กล่องละ 1,450
สองบล็อกค่ะ
กล่องอ่ะคู่เลยเหรอ
อ๋อสองกอง
อ๋อ
1450
1,450 เราใช้กดโค้ดตัวนี้ลดไปอีก50 บาท
คิดแบบกลมๆว่ากล่องละ700เองอ่ะ
เฮ้ยมันน่าสนใจเนี่ยเซตนี้ก็น่าสนใจเนี่ยมันเป็นเหมือนบล็อกที่มันเป็น6กล่องข้างในไหมอยากได้หมดเลยเนี่ย
เนี่ยไอ้เนี่ยนอนน่ารักอ่ะนอนกับน้องอ่ะ
ใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้ผมไปดูโมเดลมาแล้วสวยไอ้ตัวเนี้ยโคตรชอบเลย ไม่เคยเห็นโมเดลที่โดนตีหัว
เฮ้ยอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี
อันนี้เป็นกาชาปอน
เอ้ยอันนี้น่ารักใช่โคตรน่ารักเลย
ไอ้ ชิโร่เป็นกำมะหยี่ป่ะครับ
ที่เราเป็นหมาพี่
ตัวนี้ไม่กำมะหยี่เนาะพี่เนาะ
ไม่ใช่มันเหมือนมันจะ
อ๋อ
เป็น
เป็นกำมะหยี่
เป็น
กำมะหยี่
ฮะ
เวอร์ชันนี้เป็นกำมะหยี่
ไอหมูตัวนี้ก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน
ใช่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 
น่ารักมากราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย550
เจมส์วันเซล
วอนผู้ใจบุญนะฮะคุณเม้ง อ๋อ
ซื้อหนังสือแถมคิวพ็อกเก็ต
อ๋
อันนี้
เท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อ
1,070 บาทค่ะ
1,070 บาทครับ
1,070 บาท
กระปุกกระปิกมาก
วันนี้มันวันเซลล์อะราคาไหนก็จับต้องได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่แต่จริงๆอ่ะ
กับปันซึบะสะดีว่าช่วงนี้ใช่ไหมผมก็กลับไปดูเพราะว่ากระแสบอลโลกด้วย
ดูซูบาสะหรือดูบอลโลก
ก็ดูทั้งคู่แหละ
แล้วทำไมได้ข่าวว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์กินข้าวบอกดูบอลเพราะไม่มีตังค์กินข้าวคืออะไร
อ๋อผมต้องออกไปนั่งดูบอลตามร้านไงสั่งข้าวกินแล้วเงินหมด
นั่งร้านไหนมาร้านไหน
เฮ้ยไม่ต้องลงลึกหรอก
ร้านนี้นะครับร้านนี้ Toy Collector อุ้ยยับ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 นี่ของที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบี้
Toy Collector
Hot Toys
สายพี่เม้งเลยฮอตทอยอ่ะ
ใช่เนี่ยจับแล้วเนี่ย
ได้เลย
นี่แต่ตัวนี้น่ารักนะคือหัวเขาว่ามันไม่ได้เป็นหัวหุ่นอย่างนี้นะอันนี้เขา
หนึ่ง
อ่าฮะ
paint เป็นรูปหน้าเทนเซอร์จินนะ
อ๋อที่หัวเขาใสใช่ไหม
อ๋อ
ใช่แล้วก็นี่คือหัวหมีของแร
ใช่ อันนี้เอวานเกเลียน EVA 02
คิดว่าตัวนี้เท่าไหร่
มี 100% แถมมันอยู่ในนี้
เดินกันต่อนะจ๊ะ
นี่มาร้านนี้ร้านณเดชน์คุนิมิยะไม่ใช่
ใช่ร้านอะไรครับ
ร้านณเดชน์ Toy Shop เขาก็จะเน้นไปทาง Marvel DC Transformer Power Ranger ก็มี
Marvel Legends เนี่ยทอ
ใหม่ๆเลยนะมารถเนี่ย
ภาค Love and Thunder
นี่ผมเห็นอันนี้แล้วผมนึกถึง
ผมไปสัมภาษณ์คอสเพลย์เป็นคุณตาเขาแต่งชุดเป็นมูนไนท์
คุณตาอายุ 73ทำไมคุณตาถึงชอบการคอสเพลย์ครับ
ชอบมากหลานก็พามาเที่ยวครั้งหนึ่งเห็นสนุกดีมีความสุข
คุณตาเลยเหรอคนที่คอสเพลย์เนี่ยเขาต้องพร้อมทั้งร่างกายเลยนะ
ขึ้นรูปคุณตาไป
ใช่ใช่
เพราะการใส่คอสเพลย์เนี่ยการระบบการหายใจจะไม่ปกติเหมือนคนอื่นใช่
มันร้อนนะ ร้อน
ผมเคยได้งานช่องหนังช่องหนึ่งเขาให้ผมเป็นแต่งเป็นชเร็ก
คุณปิงจัดให้ผมหน่อย
ปีนนะ
เอาพี่แบร์ไปเช็คให้หน่อย
เดี๋ยวนะคือตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าอ๋อให้เราอ่ะใส่เสื้อสเล็กใส่ถุงมือสเล็กไม่ใช่เขาให้หมวกหัวเป็นยางพารา
เลย
โห
โอ้โคตรทรมาน
เล่าอย่างนี้นี่อดีตดาราเอ็กซ่านะเนี่ย
เนี่ย ผม
คนเราก็ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง
ผมว่า
ผมก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นผมไปเล่นโฆษณาให้น้องเดาเกะไอโฆษณา Travel Plus คือมันต้องแบบเป็นซีนแบบเดาเกะเดินมาแล้วแบบคนมันก็กลิ่นหอมอะไรล้มกินอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยอ่ะ
แล้วล้ม
โฆษณานี้ปีไหนครับ
โอ้โหตั้งแต่กลัวอยู่ประมาณ10 กว่า
โอ
คุณปิง้หาได้ไหมครับ
นี่ร้านนี้ไม่เคยอยู่ที่เมกาตอนนี้ไม่อยู่แล้วตอนนี้อยู่ที่
อ้าว
อยู่ที่ไหนครับ
เลียบทางด่วนรามอินทรา
อ๋อแต่วันนี้
บอกเลยว่ารถเหล็กแต่ละคันโคตรสวยมีรถของพี่โอ๊ตด้วยใช่ไหมโอ๊ตปลา ลุงหมูลุงหมีลุงหมีลุงหมี
อ๋อ
นี่แต่เป็นคันเดียวกันก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนาะ
พี่โอ๊ตปราโมทขับรถคันเล็กขนาดนี้เลยครับ
ไม่ใช่ละ
เฮ้ย
และที่สำคัญนะคันนี้เป็นลิขสิทธิ์ไทยจ้าโอ้นี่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 สังกะสีเนี่ยเห็นว่าเป็นลายไทยเลยเนี่ยถ้าใครชอบเก็บรถเหล็กๆนะจัดว่าดี
ตราสามมงกุฎ ตราสามมงกุฎ
เรามาดูฝั่งนี้กัน
figure เป็น SE
นี่มันเป็น die-cast ด้วยนะเนี่ยอุ้ยมันหนักหนักมันเป็น die-cast
อุ้ยหนักอ่ะทำไมหนักอ่ะพี่
เนี่ยเป็น die-cast
เป็นเหล็ก
หนักมากอ่ะ
อันนี้
คุณอยากได้บูเบอรีนอ่ะ
Wolverine She-Hulk
เฮ้ยเขากำลังฮอตนะ
มี in trend เลย ซีรีส์ที่มาเวลทำอ่ะตอนเนี้ยที่ลง Disney Plus อ่ะผมว่า She-Hulk สนุกสุดที่อ๋อมันมีซีรีส์บอกเนี่ยมีไอรอนแมนมีกัปตันอเมริกาอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ใช่ มีเยอะครับมีเยอะถ้าใครชอบในแนวนี้ก็มาสั่งได้ที่ร้าน RG Garage Pop Kingdom Toy
ร้านนี้ที่เรามากับพี่ฤทธิ์วันนั้น
กูมาเยอะ
ร้านนี้มีความพิเศษนะครับคุณซื้อในแอป Lazada คุณก็ on top ได้อีกแต่ถ้าใครไม่มีแอป Lazada มาซื้อที่ร้านตอนนี้ลด 15% ทั้งร้าน
ถ้าเกิดมาซื้อวันนี้นะ Lazada ลดได้อีกมีโค้ดลด
พากย์เสียงพี่เม้งด้วย
วันนี้ซื้อ Lazada ลดได้
มันมี2เวอร์ชันนะเวอร์ชันที่มันช่วงแรกอ่ะจะเป็นขาวดำเห็นไหม
ตอ
ของซีรีส์ WandaVision ใช่มันจะเป็นขาวดำ
นแรกๆใช่ไหม
แล้วก็เป็นสี
อันนี้เป็นสี
ขาวดำมันจะมีราคาที่แพงกว่านะ
แต่สังเกตนะตัว
ใช่น่าจะพิเศษกว่า
ผู้หญิงยังเป็นสีขาวดำอยู่นะ
ตัวใหญ่มาก
2,800 เอง
น้องวออี
วออีอีอีวอเอเอ
ไม่ใช่เมเยอร์
น่ากลัว
น่ารักเชียว
นั่นแหละหมดความขลังครับ
ยังไงก็ฝากไว้นะครับก็ถ้าคลิปนี้ on air ร้าน Pop Kingdom Toy ยังลดหน้าร้าน 15% นะครับเฮ้ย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 อันเนี้ยไม่เท่าไหร่อะไรของคุณข้างบนน่ะ เมื่อวานมันไม่มีเท่าไหร่
ไดจูจินไดจูจิน
ผมไม่ได้
3,600 คู่เลยเหรอเฮ้ย
อ่ะพี่แบร์
ใช้ราคาดี
อ้าวพี่แบร์
ราคาดี
พี่แบร์พี่แบร์
อ๋อไม่
3,600 พี่แบร์
พี่แบร์
มีแล้วมีแล้วมี
พี่
พี่แบร์
แล้ว
แบร์พี่
พี่
มิวทอยก็มาร่วมลดด้วยนะครับที่ความพิเศษของร้านมิวทอยก็คือว่าดูข้างบนไม่หนำใจลงไปต่อที่ข้างล่างได้ใช้โค้ดลดได้อีกเหมือนกันกับแอป Lazada นะครับเหลือแค่นี้ง่ายๆ 399 ตัว
คู่เหรอ อ๋อโถตกใจ
อ๋อ
ละ
แหมถ้าคู่นี่รีบเลย
เลยนึกว่าคู่ ติดมาคู่แบบคู่หนุ่มคู่หมดจะได้เหมาเลย
นี่
พลังเมียนะครับพลังเมีย
เหลือแค่1,050เอง
ใช่ งานดีนะงานดีนะ อ่ะมาเรามาดูร้านต่อไปกันเลยนะครับ
ร้านนัดการ์ดนะฮะ
เราเคยไปถ่ายสัมภาษณ์พี่นัทแล้วเราเพิ่งไปสัมภาษณ์เราเพิ่งลงคลิป
เราเคยไปมาแล้วเนี่ย
ขุดทองกับการ์ดอะไรมา
ไม่ผมไปศึกษาหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเกม
เพราะเรา
โปเกมอนตอนนี้อะไรเป็นชุดล่าสุดครับพี่
ปฐมบทแห่งยุคใหม่ ตัวนี้เลยครับ
ปฐมบทอะไรแล้วว่า ภูมิภาคอะไรแล้วว่าพี่
อันนี้เหรอครับ มันเป็นเหมือนกับว่ารวมของตัวภูมิภาคใหม่ด้วย แล้วก็ตัวเก่าด้วยครับ ตัวเด่นของเขาจะเป็นลูเกียครับ
เป็นลูเกีย
แล้ว ใช่
อ๋อนี่ไงน้องดู
สายโปเกมอนต้องบอกพี่แบร์เล่นเป็นไงครับ
ทำไมอ่ะ
Scarlet Violet
ยังไม่จบยิม3เลยวนอยู่ในป่าอยู่เลยเนี่ย
ที่ดูกระแสแรงๆก็จะมีวันพีซครับที่กระแสแรงอยู่
แล้วผมสงสัยมากเลย
วันนี้มียกบล็อกนะเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะครับเมื่อกี้มีการ์ดแบบเทพมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนี้คือต้องบอกว่ากระแสมันมาแรงจริงแหละ ตัวของการ์ดเขาก็มีค่อนข้างมีมูลค่านะ art พิเศษก็สวยด้วย
การ์ดพิเศษราคา
สูงสุดของชุดนี้นะ ก็เดือดๆก็35,000
35,000
ศึกษาไหม 2,200
วันนั้นผมไปถามแล้วที่พี่นัทการ์ดเกมราคาเป็นแสน
เท่าไหร่
สมมติเราซื้อยกบล็อกอย่างเงี้ยเราต้องการการ์ดพิเศษอ่ะเราควรจะซื้อกี่บล็อกถึงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้การ์ดพิเศษ
น่าจะบอกไม่ได้แบบหรือว่า
ขั้นต่ำ
มันบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าบอกได้ที่ว่าคือ1บล็อกของพวกการ์ดวันพีซเนี่ย
ได้เลย
ได้การ์ดที่เรียกว่าระดับ PA แน่นอน
อ๋อ
PA ก็คือ Parallel ครับ ถ้าโชคดีจะเป็น Secret PA
ที่ KPA นี่คือมูลค่าเขาเท่าไหร่อะ
เข็ดเหรอครับ ก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาทหน่อๆเนาะแล้วก็ยันถึง 2,000
อย่างกับดราก้อนบอลนะครับ
ดราก้อนบอลนะ
อันนี้เป็นดราก้อนบอลตัวใหม่ครับ มาเป็นเวอร์ชันเรียกว่า Secret ละกัน 1 เคสมันจะมีแค่ 2 ใบ 1 เคสประมาณ
ก็คือ
12 กล่องนะครับ เปิดภาพให้ดู อันนี้ครับเป็น Secret ของชุดที่อันนั้นแหละครับ จะเป็นโกฮังซูเปอร์ไซย่าบีทอันนี้เป็นเหมือนในภาคของเกมอะครับ อีกใบหนึ่งก็เป็นเซลล์ตัวร้ายของ
อ๋อเซลแม็ก
ตัวร้ายของ movie ตัวนี้เป็น Secret
บอสกับภาคนี้
แพงไหมพี่
หลายหมื่นนะ
โอเคขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ร้านนี้ชื่อ
อะไรนะครับ
Ultimate Toy
Ultimate Toy อยู่ที่เมกาพลาซ่าชั้น 3 ฝั่งบันไดเลื่อนคู่นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน Hot Toys
พี่แบร์บอกว่ามีโอกาสที่จะมีความแร
บูมแมลง
Wolverine
บูมแมลง
บูบลีน
บูมแมลง
หน้าลุงฮิวนะครับ หน้าลุงฮิวเหตุผล
นี่คือ บูมแมลง Japan นะคือเป็นภาคที่เขาอยู่ในญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็คือว่าตัวฮิวจ์แจ็คแมนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า X-Men ในภาคมาเวลเขาอาจจะไม่ได้รับกลับมาเล่นเป็น Wolverine เวอร์ชันฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ยอาจจะหายากและราคาแรง
ผมเห็นข่าวแล้วว่าเขาจะส่งไม้ต่อให้ใครเห็นเขาบอกว่าเป็นไปได้ครับว่าคนที่รับบทบูเบอรีนเนี่ยจะเป็นคนไทยด้วย ผมเองครับไป
ดูนี่กลับบ้านลูกยังมีนี่
นี่กล่องนี้
Back to the Future
ไม่เคยดูเรื่องนี้อยากรู้ว่ามันอยู่ในสังกัดแบบพวกมาเวล DC อะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ผมอยากจะบอกว่ารองเท้าที่เขาใส่อ่ะไนกี้เขาทำคู่นั้นน่ะราคาเกือบล้าน
เลยไม่ใช่เลย ตอนนี้นะ
กล่องนี้มีน้องหมาแถมมาด้วยนะอันนี้ limited
ใครที่ทุนทรัพย์ถึงแล้วชื่นชอบอ่ะควรเก็บนะมันคือชอบก็ซื้ออ่ะ
แล้วแต่ความอินของแต่ละคนมากกว่า
ใช่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 5,500 อันนี้
จัด
5,500 ครับ
โอเคครับพี่เม้งจัดครับ
นี่ ลุงถนอมเป็นลุงธนอสไง
จอส่วนใหญ่ตอนนี้
นี่
คนถ้าจะเก็บลายเดดพูลอ่ะจะตามเดดพูลไม่ค่อยได้แล้วเหมือนเดดพูลมันจะขาดตลาดไปช่วงนี้
เราชอบลุงธนอสนะ
แล้วชอบลูกอีกคนไหมครับ
พี่บอก ลุง8 ปีอะครับ
ไม่ใช่ร้านนี้น่าจะถูกใจพ่อเจมส์
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
อย่างแรกเลยผมจะซื้อปืนฉีดน้ำนะฮะ
เอามาทำอะไรครับ
เดี๋ยว ฉีดตูด
ไปยิงมึงอ่ะ
อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้800คุณเจมส์
เฮ้ย
ไปเจมไปซื้อเถอะ
800
แต่อย่าไปเล่นข้างนอกนะ
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
มันเหมือนคนบ้าเลย
เฮ้ย เหมือน
นี่อีกอันหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะครับแล้วแบบว่าชอบท่องเที่ยวพกพาได้เลยเนี่ยมินิ
ไหน ไหน
เป็นบังคับด้วย
พ่อเจมซื้อให้ลูกเล่นได้590 บาทพ่อเจมส์
เฮ้ยเจมซื้อเถอะเอาจริงมันถูก
นี่ นอกจากนี้นะครับร้านเนี้ยมีขึ้นชื่อเรื่องรถถัง
รถถังเนี่ยราคาสูงเท่าเรือดำน้ำไหม
อ่ะหมายถึงของเล่นเหรอ รถถังเริ่มต้น 5,500 เรือดำน้ำเริ่มต้น 500 กว่าบาท
แล้วผู้เล่นเขามีความสุขไงครับแบบเอาไปดำแล้วแบบไม่เห็นเรือตัวเองแล้วก็เขาบังคับอยู่
ไม่เล่นตู้ปลา
อ๋อ
เล่นในตู้ปลาเล่นในสระเล็กๆ
แล้วถ้าเป็นเรือดำน้ำของจริงล่ะครับ
อันนี้ไม่มั่นใจอ่ะไม่กล้าพูด
ใครสนใจนะครับไปดูได้นะครับที่ร้าน Zero Two Mega Plaza ชั้น 5 นะตรงฝั่งบันไดเลื่อนเดี่ยวนะครับ
พี่แบร์นี่รู้ทุกร้านเลยนะ
เมื่อกี้เนี่ยอ่านนามบัตรนี่ไงพี่เขาก็มีไหม
ร้านพี่จอย
จอรี่ทอย
จอลลี่แบร์ อ๋อจอลลี่ทอยเขาไม่อยู่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
เขา ไม่อยู่อ่ะไม่อยู่ก็เผาได้
แล้วคุณจอยนี่เขาติดซีรีส์มากเลยซีรีส์จีน
ซีรีส์จีนด้วย
ขอท่าซีรีส์จีนหน่อย
ไอ้ย่า
เขาบอกซีรีส์จีนปุ๊บสิ่งที่ลอยมาคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรพี่
F4 รุ่นเต้าหมิงซื่อ
โคตรเก่าเลยพี่
ผมไปที่ร้านคุณจอยข้างล่าง iPad ตัวหนึ่งโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้จอหนึ่งดูซีรีส์จีนอีกจอหนึ่งเล่นเกม
เดี๋ยวนะเรามาแวะร้านเขาเพื่อมาเผาเขาใช่ไหมเนี่ย
จอยน่ารักครับคุณจอยน่ารักจะมี
แล้วสินค้าร้านนี้จะเป็น
ฮอตทอยเป็นหลักเลย
ฮอตทอย
Toys Marvel Star Wars นี่
เวล แล้วก็ Star Wars ใช่
ที่ร้านยังมีงาน DC ด้วยต้องไปดูนะที่ร้านแต่ร้านคุณจอยอ่ะมีของอย่างหนึ่งนะที่ว่าถ้าใครหาไม่เจอไปหาได้
อะไร อะไรครับ
นั่นก็คือ Iron Man suit ค่อนข้างมีเยอะมาก
นี่ดูตัวเนี้ยไม่มีในหนังภาค3นะคือสีนี้นะพูดถึงสีนี้นะจะไม่มี
คือมีโมเดลนี้แต่ไม่ใช่สีนี้
ใช่ คือตัวจริงๆที่ปรากฏในหนังอ่ะคือตัวสีดำแล้วก็ลายทองตัวนี้มันเป็น exclusive ที่เขาทำมาพิเศษมันมี mark อีก mark หนึ่งเหมือนกันเขาชื่อ mark สนิกกี้หรือเนี่ย มัน
อ่ะถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัย
จะทำเป็นสีพิเศษมาเป็นสีแดงทองอย่างเงี้ยเหมือนกันอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นสีพิเศษจริงๆตัวเนี้ยมันคือ Mark 33
มาร์ค
เฮ้ยตัวนี้สวยมากเลย
Mark 85
ตัวนี้ คือดีไซน์ Mark 85จริงๆมันเป็นดีไซน์ Mark 85แต่ตัวนี้เขาทำครบรอบพิเศษเขาเป็นตัว exclusive ของปีนี้จะเป็นสี holo เขาเรียกว่าโฮโลแกรมสีแบบ holo อ่ะแล้วก็จะมี option ให้ตามนี้เลยแบบมีปืนมีมีดมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งออกไม่นานนี้เอง
ไหน
คู่นี้ตอนนี้น่าจะเก็บไว้เพราะว่า
มันยังไง
Ant-Man and Quantumania ใช่มกราหนังแกเข้าฉายเนี่ยตอน
ภาคใหม่จะมาแล้ว
ก็
นี้ราคาดีมาก
คิดว่าน่าจะสอยไปตอนช่วงเวลาอย่างนี้ดีกว่า
ร้านคุณจอยนะครับอยู่ชั้น3นะครับเมกาพลาซ่าฝั่งลิฟต์แก้วนะครับขึ้นลิฟต์แก้ว
ใช่
แล้วก็ชั้น 3
ลงชั้น 3เจอเลยโอ้คนเยอะเลย
โอ้ อ่ะ
ไอรอนแมนว่า
ดีครับซื้อที่นี่
งานดีงานดีมาก
ใช่ ZD Toys ตัวนี้มัน Iron Man Mark 3คือระบบไฟมันอะเปิดไฟได้นะระบบเปิดไฟไม่ต้องใส่ถ่าน
ตัวนี้พี่ผมบอกเลยว่าคุ้มมันแถมไอ้นี่ให้ด้วยเป็นโล่
อ๋อโล่โฮโลแกรม
แล้วมันจะมีเป็น part ในส่วนของดาบอะครับ
อ๋อ
แล้วก็มี backpack ให้ด้วยซึ่งตัว Mark อื่นไม่มี
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ถ้ามาจากช่องผมให้750ถ้ามาจากช่องของพี่แบร์950
เดี๋ยว
เท่ากันพี่เท่ากัน
เท่ากันนะครับ
เกนชินมาเต็มเนี่ยเสียดาย KM ไม่มาโจโจ้ทอยอยู่ที่ชั้น 4 ฝั่งบันไดเลื่อนคู่นะครับหาไม่ยากร้านใหญ่ๆนะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านดีทอย
ดีทอยกันดั้มนะครับนี่
เอาลดเยอะมากอ่ะลดเยอะมากลดเยอะมาก 20% ลดแบบเยอะจริงๆ
นี่
เนี่ยคาเมนไรเดอร์โอ๊ตเหลือพันนิดๆไซบัตเตอร์อัลไคเซนแกสเพนนะ
อ๋อ อ๋อ
แลนซอนไลเบเรียนก็ลดคือลดเยอะแบบลดเยอะจริงเนี่ย1,325ดาโกน่าเหลือ1,060 บาทเงี้ยครับเกียวไคเซนกิ1,925เหลือ1,540อันนี้ก็ลดพิเศษนะชิอองเหลือเท่าไหร่เองเหลือ1,540
แต่บอกเลยว่าอันเนี้ยชินันจูค่อนข้างคุ้มดูกล่องดิ กล่องใหญ่มากและสีข้างในโคตรสวย
อ๋อเปิดดู
เมื่อก่อนอ่ะผมอ่ะชอบซื้อชินจูไปทำสีอื่นมากเลยคือจะมีสีแดงแล้วผมไปทำสีเขียวสีทองสีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้อยู่ไหนครับ
ขายไปหมดแล้ว
นี่
2,200
2,250
ยูนิคอร์น
มียูนิคอร์นบัญชีแต่ไม่ใช่นอนะมือเป็นสามงาม
จริง
เฮียคุชิกิ
ใช่แล้วนี่มาในโทนสีทอง
ตัวนี้สีทองเลยไหมครับโอ้ยเฮ้ยทองสวย เฮ้ยทองสวยเลย
นี่ของดีลดราคาแบบนี้ของดีแอบหายากนิดนึง
อันนี้กาวไทย NT1
NT1
นี่เหลือมีกล่องเดียวแล้วปะ
ใช่เหลือกล่องสุดท้ายนะครับ NT1 นะนี่
กล่องสุดท้ายเร็วไม่เอาระวังหมดนะพี่แบร์บอก
อีกอันหนึ่งที่ลดค่อนข้างเยอะคือ RG อย่าง Destiny ตัวนี้ อีชินอยู่ที่750 บาทไตดอมเท่าไหร่นะพี่ไอ้เหลือ900นะฮะเหลือ
อ๋อเป็นคู่พระคู่นาง
900ยูนิคอร์นอ่ะ 1,150 บาทครับเอ้ย 1,140 บาทขอโทษ Double O Raiser ขอโทษนึกว่าเป็นสกายแกตเปอร์900 บาทเฮ้ยอันนี้กล่องนี้คุ้มนะคอนต้าจริงๆอ่ะจริงๆผมชอบตัวตอนจบมากกว่า
ตัวที่มันพังแล้วเหรอ
เป็น
คนที่มันพังแล้วเหรอ
ม่อนน้ำของชา750นะครับอันนี้ราคาเก่านะวิ่งปีกนกเท่าไหร่ครับ750แก
กอดกันดั้ม
คอตกันดั้มเหลือเท่าไหร่พี่ไอ้
จริงๆอ่ะ ลดด้วยเหรอ
1,050 บาท
โอ้ตัวนี้จุดขยับดีมาก
จะมีทางฝั่ง high grade ที่ลดอีกเหมือนกันลดหมดเลยทางฝั่งนี้จะลด
ลดอะไรอ่ะผมเห็นนะกันดั้ม
15% ครับ เงียบกริบบัญชีนอด้วยนอด้วยเนี่ยอันนี้นอด้วยเนี่ยอันนี้ลดนะเหลือ500กว่าบาทเองไฮนิว
แม่งเลย อย่างมาก การเจอพี่แบร์แต่ละวันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีของผมเลย
ตูน ฟรีดอม
นี่อยู่ในมือต้องซื้อแล้วแหละ
อุ้ยบัญชีนอโอ้นี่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  V2
เอาคืนก่อน
ตูนต้องซื้อแล้วนะมันลดนะตูนเหลือ690นะตูน
อยากไป
วิงเซโร่ วิงเท่าไหร่พี่ไก่
วิ่ง550
ต่อให้เขาไม่ยัดใส่มือผมผมก็ไม่รอด
เอ้ย
ถูกนะ
ตูนไม่เอาไม่ได้แล้วนะ
เหลือมันไม่มันลด
ไม่ต้องห่วงโดนแน่นอน
เฮ้ยทำไมเอาตัวเดียววะทำไมตูนไม่เอาไปสองกล่องล่ะ
โอ้แต่ป้ายยาอะไรกันนักหนา มา
เย่เย่เย่ใครเสียตังค์ฮะ
อะไร
สุด
อ่อนแอก็แพ้ไป
ท้ายเนี่ยแพ้ของเซลล์ตูนี่นี่เอง
ขนาดไม่เซลยังเสียเลย
เสียตัวไม
เอ้
่
นี่คุณตูนได้ตัวนี้
งานรถที่ดีทอยกันดั้มรถจริง ราคาดีด้วย
แต่วันนี้เราก็ขึ้นไปดูชั้น 6 ด้วยที่มีงานเซลล์ก็มี
ใช่
อ่า
บูธตามร้านค้านะที่เขามาลดราคากันเยอะมี
เยอะแยะเลย
ใช่
ทั้ง figure ทั้ง Hot Toys ทั้งรถบังคับเรือดำน้ำรถถัง
แล้วที่สำคัญซื้อผ่านแอป Lazada ได้ on top อ
ลดเพิ่ม
ีก
กิจกรรมแบบนี้ก็เขาที่เมกาเขาจะจัดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็ติดตามข่าวได้คือของที่ตึกเพจเมกาพลาซ่าเขาก็จะมีแบบอีเวนต์อย่างเงี้ยลง
หรือติดตามได้ที่เพจของ Hobby Gang นะครับเพราะว่ามีเฮียเม้งเจ้าของเมกาพลาซ่าอยู่
เพราะพี่แบร์เหมือนกันพี่แบร์นี่ลงตลอดเลย
เราก็ฝากติดตามพวกเราห้อง Hobby Gang นะฮะทุกช่องทาง
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยแล้วก็ TikTok Facebook
Facebook IG
IG แต่ไม่มี Twitter นะ
แล้วติดตามพี่แบร์ได้นะครับที่ช่องติดกันทานะครับ
ไม่ใช่
เฮียเอ็ม
ไม่ใช
ไม่ใช่ ่
Hobby Bear
Hobby Bear ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกันกับเรา
ขอเร็วขอเร็วเร็ว
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราไอ้เจมส์
ขอเร็ววันนี้อีก
พอแล้ว เพราะพวกเราคือ Hobby Gang
Hobby Gang
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Hobby Gang